สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาหรือเปล่า โอ้โห เบหมี เป็นคนที่ใช่นะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะพูดคุยนะคะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะมีสัมพันธ์แบบไมตรีจิตนะคะ เห็นไหมความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านการงานการเงินก็ได้นะคะ เจอกันยากนะ คนคนนี้อาจจะดูเป็นแบบลุคผู้ใหญ่นะคะ ดูมีความต่างวัยสูงนะ ถ้าไม่ใช่ลุคผู้ใหญ่ก็ดูเป็นมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเรียกอะไรมีโลกส่วนตัวสูงนะ เพราะว่าแม่หมอเห็นป่านะคะ คนคนนี้ นะการที่ใครจะได้เจอกับเขานะคะ ยากมากๆนะ เห็นไหมคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะพูดคุย เป็นคนที่เขาอยากที่จะปกป้องเห็นไหม อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้นะคะ มีลูกนะคะ หรือมีคนในครอบครัวที่เขาต้องดูแลที่เขาต้องเป็นห่วงนะ เห็นไหม แสดงว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเห็นไหม คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูดดูอบอุ่นนะคะ ดูภายนอกนะคะ ทุกคนอาจจะกลัวเขา แต่ว่าถ้าใครได้รู้จักเขาจริงๆแล้วก็จะ เขาเรียกอะไรเขาดูปกป้องอะนะคะก็ดูเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนใจดีนะคะ โอ้โห เจนทัลแมน เห็นไหม อันนี้ นี่แม่หมอความทำไมเนี่ย <laughs> เจนทัลแมน อันนี้หมี แสดงว่านะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากขอโทษนะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากง้อ คุณเป็นคนที่เขาอยากบอกรัก เห็นไหม ผู้ชายคนนี้ยื่นถ้วยนะคะ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ อยากที่จะ ถ้ายังไม่เคยเป็นแฟนกันเลยเห็นไหม อยากที่จะขอคุณเป็นแฟนนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะ เรียกอะไร อยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆนั่นแหละนะคะ คนคนนี้ดูมีความต่างวัยจากคุณมากนะ ดูอยากง้ออยากขอโทษนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะ เห็นไหม เขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่ที่จริงเห็นไหม เขาถือถ้วยนะคะ สัญลักษณ์มอบให้เห็นไหม อยากง้อนะคะ อยากเป็นแฟนกับคุณนะ อยากมีสิ่งดีๆก็แบบ มอบให้คุณนั่นแหละนะคะ อยากบอกความรู้สึกที่มันอยู่ในใจนะ แสดงว่าใครบางคนทะเลาะกันแน่ๆถึงมีความรู้สึกอยากจะง้อนะคะถ้าไม่ได้ทะเลาะก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากทุ่มเทนะ เร็วๆนี้นะคะ เขาอาจจะมีอะไรมาให้คุณก็ได้นะคะ เห็นไหมถ้าคนที่คบกันนะ เหมือนอยากมอบสิ่งดีๆเหมือนอยากมอบสิ่งของแทนใจอะนะคะคนคนนี้นะ เนี่ยมูลเห็นไหม อยากที่จะเดินทางมาหานะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะ เป็นคนที่ดูเป็นผู้นำนะคะผู้นำครอบครัวหรืออาจจะมีลูกที่อยู่ข้างหลังหรือมีครอบครัวที่อยู่ข้างหลังก็ได้นะ อยากที่จะเดินทางมาหานะคะแต่การที่คุณกับเขาจะเดินทางมาหากันอ่ะมันยากนะคะ มันต้องใช้เวลาก็ได้ หรือคนคนนี้นะคะต้องการความชัดเจนต้องการเคลียร์อะไรหลายๆอย่างมูลแม่หมอว่าดูเป็นกลางคืนอะนะคะ อาจจะยังรอความชัดเจนหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะไกลกันเนาะ มันระแวงกันอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะเดินทางมาหาคุณเร็วๆก็ได้สำหรับใครบางคนที่คบกันนะ ถ้าอยู่ไกลกันเขาก็ยังไม่ไว้ใจคุณนะคนคนนี้นะคะรู้สึกระแวงกลัวคุณมีใครนั่นแหละกลัวคุณ มีอะไรปิดบังเขานะคะแต่มูลขึ้นแม่หมอว่า บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีเรื่องปิดบังกันนะ คนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ เก่งแล้วก็ แต่ในใจเขาเห็นไหมเขายังไม่ลืมคุณนะยังคิดถึงคุณตลอดเลยนะคะอาจจะไกลกันก็ได้ ติดต่อกันทางด้านจิตวิญญาณยังคิดถึงกันตลอดยังมีความรู้สึกยังปรารถนาดีต่อกันตลอดเลยนะ เห็นไหมมูลแล้วก็สตาร์เห็นไหมมีความแตกต่างกันจริงๆด้วยนะคะบางคนอาจจะมีชื่อเสียงหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลถึงต่างชาติหรือความเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ สำหรับใครบางคนอาจจะมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ นะคะหรือโลกธุรกิจนะถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นคนที่ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจนะคะ มันเหมือนได้เยียวยาตัวเองมันเหมือนได้ผ่อนคลายนะเห็นไหมอยากที่จะเดินทางมาหานะคะคนคนนี้แม่หมอว่าจะมีคนทางไกลนะคะถ้าคุณกำลังคุยกับคนทางไกลเหมือนเขาอยากที่จะมาพักผ่อนอ่ะ เหมือนบางคนอยากจะโยกย้ายที่อยู่นะคะมาอยู่กับคุณเลยก็ได้ในบ้านปลายเห็นไหม เนี่ยอยากจะซื้อที่นะคะอยากที่จะมีบ้านพักบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสร้างแบบ รีสอร์ทเหมือนสร้างที่พักผ่อนหย่อนใจนั่นแหละถ้าไม่ได้อยากโยกย้ายมาอยู่กับคุณก็เหมือนเขาอยากที่จะ มีเวลาส่วนตัวอยู่กับคุณเดินทางมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนคนนี้นะเห็นไหม เดินทางและนี่เป็น Star น่ะ อยากพักกายพักใจนะคะ อยากเยียวยาความรู้สึกของคุณกับเขานะคะ อยากมีเวลาขอโทษ อยากมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กันก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขา คุณทำให้เขามองมุมใหม่นะคะ คุณทำให้เขามองโลกในแง่ดี คุณทำให้เขา มองสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ พบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ รู้สึกว่าได้มองภาพลักษณ์ ของโลก ได้มองภาพลักษณ์ของคนที่เข้ามาน่ะนะคะ ได้เรียกอะไร ได้มอง ได้มีพลังบวกมากขึ้นนะ ให้เขาได้ปลดปล่อยความคิด ให้เขาได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เป็นมิตรมากขึ้นนะ เพราะคนคนนี้เนี่ยเห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยไว้ใจใครนะ ไม่ค่อยจะเข้าหาใครง่ายๆนะคะ การที่เขาจะเปิดใจให้ใครอ่ะมันยากมากๆนะ ด้วยจุดที่เขาอยู่ก็ได้ หรือเขามีความแตกต่างกับคุณก็ได้นะคะ กลัว การหลอก กลัวการโกง กลัวการโดนหักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ ในชีวิตเขาอ่ะ แต่พอเขาได้มาเจอคุณ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนมีมิตรภาพนะคะ เหมือนมอบความรู้สึกแบบ จริงใจให้เขาจริงๆอ่ะ เห็นไหมสตาร์อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะ คุณดูอ่อนต่อโลก คุณดูไร้เดียงสา คุณดูเป็นคนที่เขาตกหลุมรักอ่ะนะคะ คนคนนี้นะ แสดงว่าคุณอยู่ในใจเขาอยู่นะ เห็นไหมอยากเดินทางมาหาในใจเขาอ่ะ นะ ถ้าบางคนที่ทะเลาะกันและไกลกันเขาไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยนะ คุณมีใครแล้วหรือยังเห็นไหม คุณมีคนมาจีบนะคะ หรือคุณมีคนที่มาชอบ หรือคุณชอบเขาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม คุณทำใจได้หรือยัง ในรายที่ทะเลาะกัน หรือในรายที่ไม่ได้เจอกัน ในรายที่ห่างกันนะ เห็นไหม เขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะ ยังฝันถึงคุณอยู่เลยนะ เห็นไหม คุณเป็นคนที่เป็นมิตรอ่ะ เขากลัวคนมาชอบ เพราะว่าคุณเวลาเหมือนคุณคุยกับใครอ่ะ รู้สึกว่าดู friendly อ่ะ ดูมีความสุขอ่ะนะคะ ดูสร้างความสุข ดูสร้าง เขาเรียกอะไร ดูเยียวยาให้กับคนที่เข้ามานั่นแหละนะคะ ดูเป็นมิตร ดู friendly นะคะ ดูดีด้วยนะคะ ดูเป็นคนที่โดดเด่นด้วยนะคะ ถ้าในสังคมหรือในสายงานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในโซเชียลนะคะ อาจจะมีคนรู้จักคุณก็ได้ สตาร์หรือเขานะคะ แสดงว่ามีใครที่โดดเด่นนะ มีใครที่ มีชื่อเสียงก็ได้ เขาอาจจะมีชื่อเสียงในงานของเขาอ่ะ ถ้าพูดถึงนะคะ หรือถ้าไม่ได้มีชื่อเสียงเขาอยู่ในที่ที่แบบดีอ่ะ เขาเป็นคนที่มีพร้อม หรือที่อยู่ของเขานะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะ มีความแตกต่างจากคุณมากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออยู่ในเมืองนะ อยู่ในที่ที่สบายใจนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองก็อยู่ในที่ที่แบบเรียกอะไรอ่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะ มีความเป็นอยู่ที่เป็นเมืองที่ใครๆก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหม อยากมาหาคุณอ่ะแต่เขารู้สึกว่าคุณกลัวเขานะคะคนคนนี้ยังสืบยังส่องนะคะ ยังจ้องมองคุณอยู่เลยเห็นไหม มีความแตกต่างกันนะคะเขารู้สึกว่าคุณเก่งนะคุณกล้าต่อกรกับเขา นะคะคุณกล้าที่จะเข้าหาเขาคุณกล้าที่จะแบบเผชิญหน้ากับเขาอ่ะ คนคนนี้ดูเก่งนะคะใครๆก็กลัวเขาดูมีอำนาจก็ได้เห็นไหมงูเห่ากับหนูอ่ะ ดูมีอำนาจนะคะ ดูน่าเกรงขามอ่ะดูมีความเป็นผู้นำนะคะดูเป็นเจ้าใหญ่อะไรประมาณนี้ดูเป็นนักธุรกิจใหญ่หรือดูเป็น เรียกอะไรอ่ะ ถ้าทำงานก็ดูเป็นหัวหน้านะคะดูมี power ก็ได้นะคะหรือ ในงานหรือในโซเชียลนะคะหรือในโลกธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาดูเป็นเจ้าใหญ่อ่ะดูเป็นเจ้าที่แบบใครๆก็รู้จักนะคะเห็นไหม คุณเก่งคุณไม่กลัวนะคะคุณพร้อมที่จะสู้นะ เห็นไหม คุณกล้าที่จะปะทะกับเขาน่ะบางคนน่ะรู้ว่าปะทะไม่ได้ถ้าปะทะไม่ชนะก็พร้อมสู้ พร้อมลุยก็ได้นะคะเขารู้สึกว่าคุณคือเป้าหมายของเขาคุณคือคนเก่งนะคะ เห็นไหมเขาก็มองคุณนั่นแหละนะคะเขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะ <laughs> คุณเป็นคนเก่งคนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะ เห็นไหมเป็นงูเห่าใหญ่เลยนี่หนูอ่ะนะจะกินหนูตอนไหนก็ได้แสดงว่ามีความแตกต่าง ทางด้านฐานะทางด้านการเงินมากๆดูภาพลักษณ์ของเขาแบบน่ากลัวก็ได้นะคะใครๆก็ เรียกอะไรให้ความยำเกรงเขาอ่ะนะ มีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้นะคะถ้าในโลกธุรกิจหรือในสายงานน่ะเขาก็ดูเป็นเจ้าใหญ่ดูมีพลังดูมี power ถ้าไม่ใช่ที่แม่หมอกล่าวมาเขาก็มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะไม่หยุดอยู่ที่ใคร นะมีคนเข้าหาเยอะนะดู เป็นคนมีเสน่ห์นะ แสดงว่าเขาอยากมาหาคุณนะคนคนนี้รู้สึกว่า แต่กลัวคุณแบบกลัวเขาอะนะ ให้คุณไว้วางใจเขาก็ได้นะคะเขาอยากดูแลอยากปกป้องแหละแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาไง งูกับหนูอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาจะกินคุณตอนไหนก็ได้หรอกอาจจะกลัวแบบอำนาจของเขาก็ได้เนาะ กลัวว่าเขาก็จะมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมอันนี้มูนอันนี้มิกโอ้โหความสัมพันธ์นะคะความรักของคุณกับเขานะคะ มันต้องระมัดระวังก็ได้นะคะ มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีผู้คนเห็นไหมผิดพลาดก็เสียหายเห็นไหมเนี่ย มันต้องรอบคอบสุดๆนะคะ ช่วงนี้มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณต้องดูแลนะคะ ที่คุณต้องรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องเงิน นะคะ เรื่อง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณต้องใส่ใจนะ ต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ เห็นไหม ไม่งั้นก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะ มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ หรือมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันต้องระมัดระวังสุดๆนะคะ ผิดพลาดก็เสียหายนะ มีคนอยู่ข้างหลัง หรือมีลูกน้องบริวารที่เขาต้องดูแลก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ บางสิ่งบางอย่างช่วงนี้คุณต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ ไม่งั้นนะ มันอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะ Ring โอ้ อันนี้ gentleman อันนี้ ring อ่ะ โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้นะคะ มีสิ่งของมาให้นะคะ มีสิ่งดีๆมามอบให้คุณนะคะ อาจจะเป็นแหวน หรืออยากที่จะมั่นหมาย อยากที่จะแต่งงานกับคุณก็ได้ เห็นไหมคนคนนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะมีของมีค่า เร็วๆนี้คุณจะได้ของมีค่านะ อาจจะเป็นแหวนแทนใจก็ได้นะคะ หรือบางคนจะได้ขอแต่งงานเห็นไหม โอ้ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะเนี่ย หรือว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาที่สุดเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากแต่งงานนะ อยากมอบความรู้สึกนะคะ อยากมอบสิ่งดีๆให้ก็ได้นะ เร็วๆนี้เห็นไหม คุณจะได้แบบอะไรดีๆอ่ะ แหวนอ่ะ แหวนทอง หรือจะได้ของมีค่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกเขาเนาะ ถ้าเป็นไปได้อะ เขาอยากที่จะมั่นหมาย อยากที่จะอยู่กับคุณ อยากที่จะจับจองนะคะ แสดงว่าคุณอยู่ในใจเขาที่สุดเลยนะ เนี่ย letter อันนี้ moon อันนี้ letter แสดงว่าคนคนนี้นะคะ รอจดหมายนะคะ รอข้อความ รออีเมล รอ message นะคะ รอการติดต่อกลับจากคุณก็ได้นะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะ letter แสดงว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะเคยส่งข้อความ เคยโทรหากันนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ นะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงได้ ยังไงบ้างนะคะ หรือเขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณ นะคะ หรือส่งเขาเรียกอะไร สิ่งของมีค่ามาให้คุณก็ได้นะคะ กลัวว่าคุณจะได้รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ letter เห็นไหม แสดงว่ามีการรอข้อความกันและกันแน่ เฮา โอ้โห Star แล้วก็ House เห็นไหมความรู้สึกของเขานะคะ เฮาอยากมาหาคุณนะคะอยากมาหาคุณที่บ้านอยากมาหาคุณที่ทำงานหรืออยากจะสร้างครอบครัวนะคะเนี่ยที่แม่หมอบอกนี่ Star น่ะอยากจะสร้างครอบครัวนะคะอยากจะซื้อคือเขาเรียกอะไรอ่ะบางคนอยากจะซื้อที่นะคะอยากจะสร้างที่อยู่หรืออยากจะโยกย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาสร้างครอบครัวมาสร้างบ้านนะมาพักผ่อนในวัยเกษียณก็ได้บางคนอะนะ เพราะว่านี่ Star นี่ House อะ หรือว่าบางคนแบบคุณเป็นบ้านคุณเป็นครอบครัวนะคะอยากเรียกอะไรคิดถึงคุณนั่นแหละถ้าเป็นไปได้นะคะอยากเดินทางมาหานะ คุณดูอบอุ่นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคนคนนี้ดูมีเสน่ห์นะคะดูมีทางเลือกก็ได้นะคะคุณอยู่ในใจเขาเห็นไหมความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะอาจจะมีใครบางคนที่ มีตัวเลือกนะคะ หรือคุณอาจอยากออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนก็ได้เห็นไหมมันมีสองทางนะคะ หรือเขาก็ได้กำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะคะแต่ว่ามันมีสองทางเลือกอะนะคะเร็วๆนี้นะคะ เขากำลังตัดสินใจจะเอายังไงดีนะคะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะหรือในความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่แน่ใจว่า คุณเปลี่ยนไปหรือยังนะคะ คุณมีคนใหม่หรือยังคุณมีทางเดินใหม่หรือยังนะ เห็นไหม ตอนนี้น่าจะสับสนนะคะในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะ คุณอยู่ในใจเขาไหมคะ โอ้โหเป็นรักต่างวัยนะคะอยากที่จะดูแลอยากปกป้องนะไม่อยากให้คุณกลัวนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าสับสนมากๆนะคะจะเอายังไงดีมีความกลัวเกิดขึ้นนะ หวาดระแวงก็ได้นะเขารู้สึกว่าคุณบล็อกนะคะคุณมีโลกส่วนตัวคุณเก็บตัวตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะมีความต่างวัยสูง โอ้ในความสัมพันธ์มันต้องระมัดระวังอะนะคะเขาต้องรอบคอบเขาต้องระมัดระวังไม่ได้ นะคะผิดพลาดไม่ได้ แสดงว่าในความสัมพันธ์นี้มันก็ยังเป็นความเสี่ยงนะคะของคุณกับเขานะ ยังต้องเลือกนะคะยังต้องตัดสินใจก็ได้บางคู่นะ มีพลังงานหลากหลายนะคะ แต่บางคนจะได้มั่นหมายนะ จะได้แต่งงานเห็นไหมเนี่ย Star แล้วก็ House เนี่ย ได้อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานั่นแหละ บางคนได้โยกย้ายเห็นไหมเนี่ย Moon ได้โยกย้ายเดินทางก็ได้โยกย้ายที่อยู่นะคะ โยกย้ายที่ทำงานนะ หรือได้โยกย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่นะ เพราะว่ามันมี Star เนาะอะไรใหม่ๆ นี่ House อีกบางคนจะได้ซื้อบ้านนะคะ หรือมีอะไรใหม่ๆ ได้สิ่งของใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือได้โยกย้ายที่อยู่เดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้เปลี่ยนที่อยู่นะคะ โอ้ดีอ่ะ หรือมีเรื่องราวที่คุณแบบกับเขานะคะ มีเรื่อง happy นะ Sun เห็นไหม คุณเป็นคนคุณกับเขานะคะ น่าจะจบกันไปแล้วบางคู่นะ แต่เขารู้สึกว่า อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อยากที่จะกลับมาเห็นไหม อยากที่จะให้คุณมาดูแลนะคะ อยากที่จะให้คุณมาปกป้องเห็นไหม31นะคะ อาจจะมี เรียกอะไร อาจจะมีใครบางคนที่รู้สึกแบบ เรียกอะไรอ่ะ เขาอาจจะไม่สบายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยากให้คุณมาดูแลนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าไม่อยากให้เขานะคะ หรือคนที่คุณรัก แบบเขาเรียกอะไรต้องสูญเสียก็ได้นะคะ แต่ว่ามัน Sun เห็นไหมอยากที่จะให้มีปาฏิหาริย์นะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้มีความสุขอีกครั้งก็ได้นะ เห็นไหม31อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้ Star อันนี้ Sun เนี่ยเห็นไหมบางคนมีชื่อเสียงจริงๆนะ มีความแตกต่างนะคะ มีความต่างวัยนะ เนี่ย อาจจะมีคนที่เขารู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจากกันนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้อง เรียกอะไร ต้องรู้สึกเสียใจนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจากกันต้องจบกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่าคุณอยู่ในใจนะ อยากกลับมานะคะ มีความต่างวัยสูงนะ อยากให้คุณมาดูแล อยากให้คุณมาปกป้องนะคะ อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆเขาเห็นไหม คุณเป็นความสดใสนะคะ คุณเป็นความอ่อนเยาว์นะคะ คุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของเขาเรียกอะไรเขาสัมผัสได้อะนะคะ เป็นสิ่งดีๆสำหรับเขาอะนะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ เป็นมิตรภาพที่ดีที่สุด ที่มอบให้เขาก็ได้นะคะ มีความแตกต่างกันนะ คุณกับเขามีความแตกต่างนะคะ แต่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันก็ได้นะ คุณไม่เหมือนใครอะนะคะ เนี่ยอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปนะ ไม่อยากที่จะจบนะคะ ไม่อยากที่จะเลิกกับคุณนั่นแหละ คนคนนี้นะ Lady เห็นไหม อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะให้คุณเป็นคนของเขานะคะ คุณเป็นคนที่ใช่จริงๆด้วย เนี่ยคุณคือกุญแจนะคะ คุณคือกุญแจดอกนั้นอะนะคะ ที่มาเปิดหัวใจเขาที่มาเปิด ประตูที่อะไรประตูเขาอะนะคะ คือคนที่ใช่นั่นแหละนะเนี่ยวันนี้เราถามว่าคุณคือคนที่ เรียกอะไร คนที่ใช่สำหรับเขาไหมใช่นะเห็นไหมกุญแจเลย กุญแจมา แสดงว่าใช่แล้วแหละ คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในใจ คุณเป็นคนที่มาเปิดประตูหัวใจเขาได้อะนะคะ เนี่ยไม่อยากให้คุณกับเขาต้องมีกำแพงใส่กันนะ mountain นะ การที่จะเจอกันมันยาก โอ้มีกุญแจมานะ แสดงไพ่อยากจะบอกว่าใช่แล้วแหละ คุณคือคนที่ใช่อะ คุณคือคนที่แบบ มาไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาไขความลับในใจเขา เป็นคนที่มาเปิดประตูหัวใจเขา เป็นคนที่ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในใจเขานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ